ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อครับ วันนี้จะพาไปดูเรื่องของสนามคุณผู้ชมฮะ ไอ้คำว่าขลังเนี่ย ทำให้คนหลายคนโดยเฉพาะคนไทยปวดหัวมาก เพราะว่า คำว่าขลังกับคำว่าเก่าเนี่ยเส้นมันบางเหลือเกินนะครับ อย่างบางสนามในบ้านเราเนี่ยที่ผมพูดอยู่เสมอว่า โอ้โห ทำไมมันเก่าอย่างนี้ บางคนบอกเฮ้ย มันขลัง ฉะนั้นเราก็ต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าขลังกับเก่าเป็นยังไง เพราะว่าในยุคนี้เนี่ย สนามที่แบบเป็นสุดยอดของสนามเขาสามารถสร้างสนามใหม่ และเขาก็สามารถที่จะดำรงความขลังได้ โดยเอาบาง ส่วน นะฮะหญ้าบางหย่อม ประตูบางบานหรืออะไรก็ได้มาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็ได้แต่การที่คุณ ไม่ทำอะไรเลย และอ้างว่าขลัง อาจจะไม่ใช่การเดินเกมที่ เป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับประเทศที่ต้องการจะพัฒนากีฬา บาร์เซโลนาก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะฮะว่าอยากจะพัฒนาสนาม ซึ่งคุณผู้ชมสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ บางสนามนี่โอ้โห กะจะสร้างสนามชื่อแฝดสยามอินจันทร์น่ะนี่คือลิเวอร์พูล ฉะนั้นคุณผู้ชมครับ ผมพูดไปเยอะแล้ว แต่วันนี้มีอีกหนึ่งสนาม ซึ่งผมเองก็เคยไปเป็นสนามที่แฟนบอลเขาบอกกันว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกทีมหนึ่ง นั่นก็คือเรอัลมาดริดของสเปน ผมเคยมีโอกาสเข้าไปเจาะลึกไปนั่งตรงจุดที่โรนัลโดนั่ง ไปใช้ห้องน้ำจุดที่โดอาบน้ำไปเซ็ตผมตรงที่โดโกนหนวดเซ็ตผม แต่เขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเปลี่ยนแปลงโคตรเยอะ ลดที่นั่ง หนึ่งที่
เวอร์วังอลัง เรื่องตังจ่ายมัน คำคำนี้เหมาะที่สุดสำหรับทีมตัวพ่อชุดขาวแห่งสเปน เรอัลมาดริด สโมสรดังที่กวาดมา 33 แชมป์ลีกสเปน คว้าถ้วยแชมป์ตัวพ่อแชมเปี้ยนส์ลีกแห่งยุโรปมาแล้วถึง 13 ถ้วย บวกถ้วยแชมป์สโมสรโลกอีก 7 สโมสรที่มีตำนานยาวนานถึง 118 ปี และทุกวันนี้เป็นสโมที่มีมูลค่าสูงกว่า 120,000 ล้านบาท และที่สำคัญสนามสุดขลังที่ราชันชุดขาวใช้แข่งขันมานานถึง 72 ปี ก็คือซานติเอโก แบร์นาบิว ที่เป็นแลนด์มาร์คของประเทศ เพราะเคยถูกใช้เป็นสนามแห่งแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้จัดรอบชิงชนะเลิศของทั้งฟุตบอลยูโรและบอลโลกมาแล้ว แต่ความขลังสำหรับพวกเขาไม่ได้หมายความว่าจะหยุดความยิ่งใหญ่ไว้แค่นี้ เพราะวันนี้เรอัลมาดริดต้องการยกระดับความยิ่งใหญ่ให้สูงขึ้นไปอีก ด้วยการลงทุนโมสนาม ด้วยงบที่คุยไว้สูงถึง 20,000 ล้านบาท ซึ่งแผนนี้มีมานานแล้ว แต่ยังไม่มีเวลาสังหาร แต่พอมีสถานการณ์โคโรนา ก็ได้เวลาแล้วล่ะ การปรับครั้งนี้อาจจะทำให้ซานติอาโกเบอร์นาบิวกลายเป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง ติดจอยักษ์แบบ 360 องศา ที่นั่งทุกที่จะถูกปรับปรุงใหม่ บริเวณด้านนอกช็อปมันส์ขึ้น กับโซนร้านค้าต่างๆ ฝนไม่ตกใส่หัว เพราะจะมีหลังคาที่เปิดรับแดดปิดกันฝนได้ และในช่วงที่หลายๆ สนามกำลังพยายามเพิ่มจำนวนที่นั่ง แต่มาดริดต้องการลดที่นั่งเพื่อให้บรรยากาศในสนามแน่นกว่าเดิม ความจุ 80,000 กว่าๆแต่คนดูเฉลี่ยแค่ 66,000 เท่ากับทุกนัดมีที่ว่างกว่า 15,000 ที่ แต่ตัวพ่อไม่เคยธรรมดา จะลดก็ต้องทำให้โลกจำ จากเดิม 80,243 ที่นั่ง ลดลงเหลือ 80,242 ลดไปตั้ง 1 ที่ เพื่ออีก 2 ปีมาดูกัน แต่วันนี้พิเศษสุด ยุคที่มาดริดโด่งดังที่สุดคือ 2009 ถึง 2018 ที่มีคริสเตียโน โรนัลโด ตัวพ่อแห่งโปรตุเกสค้าแข้งอยู่ Sport Mafia เคยได้รับเกียรติถูกเชิญให้เข้าไปอาบน้ำแบบโรนัลโดอย่างสุด Exclusive มาแล้ว อ้าว อาบน้ำกัน